คุณพี่สุภัสสรคะ
ค่ะ
การที่เราอายุ สี่สิบหก แล้วเราแก่เกินวัยทั้งที่เราก็ทั้งร้อยไหมมาโบท็อกฟิลเลอร์โหทำมาทุกสิ่งอย่างเลยนะคะเอาไขมันมาเติมเต็มหน้าอีกเพื่อให้ตัวเองดูดีขึ้นอะแล้วมันไม่ดูดีขึ้นเลยใช่ปะ
ค่ะ ใช่
อืมรู้สึกแย่ไหม
แย่ม แย่มากค่ะ
นะคะ เอฟ ซี ของดรทั้งหลายนะคะจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของหมอที่ไม่มีจรรยาบรรณ
ค่ะ
ก็รู้อยู่แล้วว่าร้อยไหมไม่ผ่านอย.แล้วยังจะมาหลอกเอาสตังค์เราจริงไหม
ใช่จริงค่ะ
คลิปเต็มนะคะเธอจะพูดชัดมากว่าเธอทำแค่จมูกกับตาก็บวมแบบทำจมูกบวมยันตาทำตาบวมยันจมูกบวมยันเกือบจะทั้งหน้าแต่รอบนี้ไม่เจ็บเลย
ค่ะ ไม่เจ็บ
ยี่สิบวันแค่นั้นเองต้องรีบกลับแล้ว
ค่ะ
ใช้เทคนิคอะไรคะที่กล่อมให้คุณสามีอนุญาต
ก็บอกว่าจะมาทำสวยแต่เขาห้ามนะคะบอกว่าสวยอยู่แล้วไม่ต้องทำแต่เขาห้ามไม่ได้เพราะว่าไม่มีใครห้ามผู้หญิงคนนี้ได้ถ้าอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อืม รักที่สุดเราต้องเป็นแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเราเหนื่อยมาทั้งชีวิต สี่สิบหก มันก็เหนื่อยแล้วนะ มันก็ครึ่งกว่าชีวิตเข้าไปแล้วใช่ไหมคะคุณพี่
ค่ะ ค่ะ
ตั้งใจอยากจะให้รางวัลตัวเองอะไรก็รีบๆทำเถอะเราไม่รู้หรอกว่าจะตายวันไหน
ค่ะเพราะว่าเป็นคนรักสวยรักงามด้วย
จริงไหม อือฮึเพราะนั้น
เขาห้ามไม่ได้เพราะว่าเงินของตัวเอง
หาสามีต่างประเทศเนี่ยเราเองก็ต้องมาเหนื่อยหาสตังค์ถูกไหมคะ
ใช
หาตังค์เองไม่เลี้ยงเราแล้วยังจะห้ามเราสวยอีกแบบนี้นะเจอกันถ้าเป็นสามีด็อกเตอร์นะรับรองนะคะด็อกเตอร์จะ
่
สอก <laughs> แล้วก็ต่อยเขาตุยเขานะเช้าเย็นเลยจะบอกให้จะไม่ให้กอดเลยเออเล่นตัวหน่อยสิเป็นผู้หญิงก็ต้องเล่นตัวหน่อยเข้ามาสะกิดแล้วก็ ยกเว้นอนุญาตก่อนว่าให้เรามาทำสวยดีไหมคะ
ค่ะ
เอาละค่ะให้กำลังใจไปแล้วนะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่จองโควต้ากันแล้วนะคะเดี๋ยวจะถึงวันของคุณพี่ที่ได้รู้ว่ารอยยิ้มแบบคุณพี่สุภัสสรเนี่ย
ค่ะ
ยิ้มมาจากหัวใจมันเป็นยังไงแล้วเจอกันนะคะสาวเหลือน้อยของด็อกเตอร์ทุกคน
ค่ะ บ๊ายบาย
<laughs>